สร้างตัวตนด้วย Reels การตลาดยุคใหม่ที่ต้องรู้ ในยุคที่ทุกอย่างอยู่บนโซเชียลมีเดีย การทำ Reels ก็เหมือนการทำโฆษณาให้ตัวคุณเองค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นครีเอเตอร์ นักธุรกิจ หรือเป็นแค่คนที่อยากให้คนเห็นคุณมากขึ้น เป้าหมายสำคัญก็คือ การทำให้คนหยุดดูและจำคุณได้ Reels ก็เหมือนโฆษณาตัวเองค่ะทุกคน การทำคอนเทนต์ในรูปแบบ Reels หรือ short video นะคะ ก็เหมือนการทำการตลาดให้ตัวเองค่ะ ไม่ว่าคุณจะเน้นความคิดสร้างสรรค์ Creative Content หรือใช้ Drama Marketing มาประยุกต์เป็นกลยุทธ์ในคอนเทนต์ของคุณนะคะ เป้าหมายที่สำคัญที่สุดก็คือดึงดูดคนให้ดูคุณมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ คิดให้เหมือนนักโฆษณาค่ะ ลองถามตัวเองนะคะว่า คนดูจะได้อะไรจากคลิปของเราบ้าง อะไรที่ทำให้คนหยุดดูภายใน สาม วินาที ถ้าพลาดจากตรงนี้ไปนะคะ คลิปของเราจะหายไปเลยนะคะทุกคน ใช้จุดเด่นของตัวเองให้เป็นประโยชน์ค่ะ เช่นบุคลิก ทัศนคติ หรือสไตล์การพูดนะคะ กลยุทธ์การตลาดที่ใช้ในคลิป Reels นะคะ ก็คือ storytelling นะคะ เล่าเรื่องราวให้น่าดึงดูดนะคะ คนจะจดจำเนื้อหาที่เป็นเรื่องราวดีกว่าข้อเท็จจริงนะคะทุกคน แล้วก็เปิดเรื่องด้วยปัญหา ปิดด้วยทางออกที่น่าสนใจค่ะ และอันต่อมานะคะก็คือ Trend Hijacking นะคะ การใช้กระแสให้เป็นประโยชน์ค่ะทุกคน ไม่ว่าการจะใช้เสียงที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสให้คลิป Reels ของเราได้ติดเทรนด์นะคะ แล้วก็ปรับกระแสนั้นให้เข้ากับสไตล์ของคุณเองค่ะ และอันสุดท้ายนะคะก็คือ Hook and ซี ที เอ นะคะ ก็คือการใช้คำพูดที่ดึงดูดตั้งแต่ สาม วินาทีแรกนะคะ อย่างเช่น คุณเคยสงสัยไหมจุดๆๆหรือ อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน อันสุดท้ายนะคะก็คือ ซี ที เอ ค่ะ ซี ที เอ ก็คือการกระตุ้นให้มีส่วนร่วมค่ะ เช่น กดติดตามไว้เลยนะ หรือคอมเมนต์ว่าเห็นด้วยใต้โพสต์หรือใต้คลิปได้เลยค่ะ อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน อีกหัวข้อหนึ่งนะคะที่น่าสนใจค่ะเพื่อนๆก็คืออัลกอริทึมค่ะ การเข้าถึงอัลกอริทึมนะคะ การเข้าใจวิธีทำให้คลิป Reels ของเราเนี่ยเข้าถึงคนได้มากขึ้นนะคะ โพสต์ให้ถูกเวลานะคะ ช่วงเวลาไหนที่คนออนไลน์มากที่สุดนะคะ ก็ลองจับสังเกตดูนะคะ แล้วก็ใส่แฮชแท็กที่เหมาะสมนะคะ แฮชแท็กที่ที่ตรงกับคลิป Reels ของเราที่ตรงกับคอนเทนต์ของเรานะคะ แล้วก็ คอมเมนต์เวลาเพื่อนๆตอบคอมเมนต์เราก็คือ ตอบให้ไวๆ อันนี้จะเพิ่ม engagement ของเราได้ดีมากๆเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ แล้วก็เป้าหมายนะคะ เป้าหมายที่จะทำให้คนจดจำคุณได้นะคะ คุณมีจุดขายอะไรบ้าง คอนเทนต์ของคุณมีเอกลักษณ์แบบไหน คุณอยากให้คนจดจำคุณในแบบไหน สร้างแบรนด์ของตัวเองขึ้นมาค่ะ สร้างความต่อเนื่อง โพสต์เป็นประจำ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแล้วก็หายค่ะทุกคน ก็คือสรุปง่ายๆนะคะ การทำคลิป Reels นะคะ ไม่ใช่การสร้างแค่วิดีโอเล่นๆนะคะ แต่มันคือเครื่องมืออันทรงพลังที่สร้างรายได้และก็สร้างตัวตนของคุณค่ะ และจะทำให้คนรู้จักคนมากขึ้น ถ้าคุณวิธีเล่นกับอัลกอริทึมนะคะ ใช้กลยุทธ์ให้เหมาะสม